แนะนำตัวนะคะพี่ยายาเปิดร้านเล็บอยู่ที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็ทำระบบ TSW นะคะห้างสรรพสินค้าออนไลน์ไปทั่วโลก แล้วก็ระบบออมทอง TSW กับครูสิตานะคะวันนี้พี่ยายามาแบ่งปันค่ะ ไม่ได้มาขายของนะคะวันนี้มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคน เพราะเห็นบางบางคนนะคะหรือน้องๆ ใช่ค่ะกาแฟอร่อยทุกรสใช่ค่ะกาแฟอร่อยมาก กาแฟชานมโกโก้โคตรอร่อยเลยค่ะ อิ่มนานนะคะไม่อ้วนด้วยนะคะทำให้จ่อยอะพี่น้องพี่ยายานะคะแต่ก่อนน้ำหนักเจ็ดสิบสองกิโลตอนนี้เหลือหกสิบค่ะจ่อยลงค่ะเพราะว่ากินกาแฟ เอส เอ็ม สมส่วนนี่เองนะคะนะคะวันนี้นะคะ พี่ยาย่ามาแบ่งปันสามเทคนิคให้เราสร้างพลังให้เรามั่นใจนะคะใครที่จิตตกห่อเหี่ยวนะคะฟังคลิปนี้แล้วจะรู้สึกโชคดีและก็จะทำให้เรานะคะมีความสุขขึ้นจะทำให้เราสร้างความมั่นใจทำให้เรามีคุณค่าเพราะบางคนรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่านะคะบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยท้อแท้หมดกำลังใจขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะรู้สึกเจ็บปวดกับบางสิ่งบางอย่างบางคนห่อเหี่ยวจิตใจหมดหวังสิ้นหวังรู้สึกว่าเราด้อยคุณค่ารู้สึกว่าเราไม่เป็นที่รักของใครนะคะรู้สึกเราไม่ดีพอรู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันตอนนี้อายุก็เยอะมากแล้วนะคะทำอะไรก็ล้มเหลวขาดทุนรู้สึกห่อเหี่ยวไม่คู่ควรกับทุกสิ่งทำอะไรก็รู้สึกว่าใจมันเหี่ยวนะคะพี่ยาย่านะคะ เจอนะคะน้อง นะแบบนี้เยอะมากแล้วก็เจอคนใกล้ตัวด้วยนะคะมาปรึกษานะคะแล้วพี่ยาย่าก็โอเคเอามาแบ่งปันให้นะคะว่าเขาเป็นแบบไหนนะเขารู้สึกว่าเขาทำอะไรมันก็ขาดทุนล้มเหลวแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่านะคะรู้สึกว่าขาดความมั่นใจนะคะไม่ทำอะไรข้าวก็ไม่กินนะคะข้าวก็ไม่ยอมกินนะคะเหมือนกับคนอกหักกับพี่น้องค่ะเหมือนกับคนอกหักใหม่ๆเป็นลักษณะนั้นค่ะคนที่เขารู้สึกบางครั้งนะคะมันทำให้เกิดโรคซึมเศร้าได้นะคะถ้ามีอาการแบบนี้บ่อยๆเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองเราต้องสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะฟังคลิปนี้แล้วเราจะมีพลังขึ้นมานะคะหนึ่งนะคะวิธีที่หนึ่งก็คือการที่เราสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง การที่เราสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองถ้ามีคนมาบอกเราว่าเราอะไม่เก่งเราทำไม่ได้หรอกอันเนี้ยยังไงก็ทำไม่ได้คนแบบมึงอะทำไม่ได้นะคะเขามาบอกเราว่าเราไม่เก่งเราทำไม่ได้หรือตัวเราเองอะบอกกับตัวเราเองว่าเราทำไม่ได้หรอกคงไม่ใช่เราอุ้ยมันไม่ใช่เราถ้าคุณไปเชื่อตามคำพูดของคนอื่น ถ้าคุณไปเชื่อตามคำพูดของเขาเอออห่อหมกไปกับเขานะคะใช่ค่ะจิตตกรู้สึกเบื่อนะคะไม่อยากทำอะไรหมดพลังหงอยเหงาเศร้าใช่ค่ะจะเป็นลักษณะนั้นต้องดึงพลังเราขึ้นมานะคะบางคนนะคะ จะเอออห่อหมกไปกับเขาเออหรือว่ามันสิคือเขาว่าว่าหรือว่ามันจะเป็นแบบที่เขาพูดเราทำไม่ได้หรอกเฮ้ยเราไม่เก่งเราไม่ดีพอเราไม่คู่ควรเราก็จะนึกคิดไปตามเขาถ้าเราไปเชื่อเขาค่ะพี่น้องเอ้ยนะถ้าเราไปเชื่อเขานะที่เขาพูดมามันเป็นจริงเราไปเชื่อเขานะคะมันจะทำให้เราแย่ลงค่ะพี่น้องจิตใจของเราจะแย่ลงห่อเหี่ยวลงทันทีนะคะ สวัสดีค่ะคุณนงนุชสวัสดีค่ะจิตใจของเรามันจะแย่ลง ห่อเหี่ยวลงค่ะทุกคนคะเพราะเราเชื่อคำพูดของคนอื่นเพราะเราเอาคำพูดของเขามาสะกดจิตตัวเราเอง เราเอาคำพูดของเขานะมาสะกดจิตตัวเราเองนะมันเลยทำให้เราแย่ลงจิตใจของเราก็หดหู่ลงนะคะเราก็มาคิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปตามที่เขาพูดเราก็จะรู้สึกแบบนั้นขาดความมั่นใจในตัวเอง นะคะขาดความมั่นใจในตัวเองล้มเหลวทางความคิดทันทีล้มเหลวทางความคิดขาดความมั่นใจจิตใจห่อเหี่ยวนะคะจิตใจห่อเหี่ยวทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็รู้สึกไม่มีพลังไม่อยากลุกขึ้นไม่อยากจะทำอะไรไม่มีพลังที่จะฮึบขึ้นไม่มีพลังที่จะสู้นะคะเราจะต้องสร้างพลังให้กับตัวเราคนอื่นดูถูกเราไม่เป็นไรกับพี่น้องผู้ใดสิดูถูกเขาให้เขาดูถูกไปแต่ตัวเราเอง อย่าดูถูกตัวเราเองอุ๊ยพูดแล้วขนลุกนะคะตัวเราเองอย่าดูถูก ตัวเราเองเป็นพอคนอื่นดูถูกเราเอ้ามึงดูถูกไปช่างหัวมึงเป็นปัญหาของเขาแต่เมื่อไหร่ที่เราดูถูกตัวเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะคะหมดเลยค่ะความมั่นใจหายเลยนะความคิดล้มเหลวทันทีเพราะฉะนั้นเราจะต้องกู้ค่ะกู้พลังของเราขึ้นมาสร้างความมั่นใจให้เราขึ้นมาสร้างความเชื่อมั่นให้เราขึ้นมา หรืออย่างบางคนขายของออนไลน์บางคนขายของออนไลน์นะคะมีคนบอกว่าขายบ่ได้หรอกแล้วเราก็ไปเชื่อเขาเราก็ไปเชื่อว่าเออหรือมันจะขายไม่ได้จริงๆวะสินค้าตัวนี้ขายไม่ได้จริงๆค่ะพี่น้องขายไม่ได้เลยเพราะเราหมดความมั่นใจในตัวเราหมดความมั่นใจหมดศรัทธาในตัวเองหมดความมั่นใจในตัวเราสินค้าเราสิ่งที่เราทำมันก็เลยทำให้เราทำไม่ได้ล้มเหลวค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะกู้พลังของเราขึ้นมาได้เราต้องลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาสร้างพลังให้กับตัวเอง ตื่นเช้ามานั่งหน้ากระจกเลยอ่ะนั่งจ้องหน้ากระจกมองที่ตาตัวเองสร้างพลังให้กับตัวเองทุกวัน จ้องที่ตานะคะมองกระจกแล้วจ้องที่ตาตบตรงหน้าอกตัวเองบอกว่ามึงแม่งสุดยอดมากยาย่ามึงโคตรเก่งเลยมึงเจ๋งมากมึงแม่งเก่งจริงเลยมึงคู่ควรกับทุกความสำเร็จยาย่านะคะเราเรียกชื่อตัวเราเองนะคะมึงคู่ควรกับความสำเร็จทุกความสำเร็จมึงคู่ควรกับทุกสิ่งที่มึงปรารถนามึงเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งมึงเป็นที่รักของทุกคนทั่วโลกเฮ้ยมึงเก่งมึงสุดยอดมึงลุกขึ้นมามึงต้องสู้ไว้มึงอย่าท้อนะมึงมีกูอยู่บอกตัวเองแบบนี้ทุกวันกับพี่น้อง บอกตัวเองแบบนี้ทุกวันพลังเราจะขึ้นมาเชื่อไหมพลังเราจะลุกขึ้นมานะเมื่อเราทำบ่อยๆติดต่อกันทุกวันทุกวัน จากคนที่หมดพลังจิตใต้สำนึกเขารับรู้เฮ้ยมันฮึดสู้ไว้มันกำลุกลุกขึ้นมานะช่วยเขาหน่อยจิตใต้สำนึกก็จะช่วยเราค่ะจิตใต้สำนึกของเราก็จะช่วยเราเติมพลังหัวใจเริ่มฟูขึ้นเมื่อหัวใจเริ่มดีขึ้นจิตใจเริ่มดีขึ้นอุ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอีหยังมันก็ดีขึ้นทำอะไรมันก็สำเร็จโชคลาภก็ไหลเข้ามาสิ่งดีๆก็ไหลเข้ามาสวัสดีค่ะจริงค่ะใช่ค่ะสิ่งดีๆก็จะไหลเข้ามานะสิ่งดีๆ นะที่เคยหลบเราตอนนี้นะเริ่มเข้ามาเป็นพรรคพวกกับเราทุกสรรพสิ่งเริ่มเข้ามาเป็นเพื่อนเราทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเข้ามาเข้าข้างเราเมื่อเราสร้างพลังให้กับตัวเอง เมื่อไหร่ที่พลังเราหดหู่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะหายไป เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างตัวเราเองให้มีพลัง ไม่มีใครสร้างพลังให้กับเราได้ นอกจากตัวเราเองที่บอกกับตัวเรานะคะ เรามีเราอยู่ มีร่างกาย มีทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเรา เราเป็นตัวเราได้ทุกวันนี้ก็เพราะเรานะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะร้องไห้เสียใจ ดีใจ มันก็ตัวเราที่อยู่เคียงข้างเรา เพราะฉะนั้นเราต้องให้โอกาสตัวเองนะสร้างสิ่งดีงามให้กับตัวเอง ลุกขึ้นสู้ทำเพื่อตัวเอง และคนที่เรารัก ตอนนี้เราต้องทำเพื่อตัวเองก่อน เพราะเราหมดพลัง ลุกขึ้นมาสร้างพลังให้กับตัวเองทุกวัน ทำแบบนี้ทุกวันนะทำแบบนี้ทุกวัน เราจะเกิดความมั่นใจ ความมั่นใจก็จะเพิ่มขึ้น นะคะ ความมั่นใจก็จะเพิ่มขึ้น ข้อสองนะคะ ข้อสอง ถ้าเราอยากมีความมั่นใจ ถ้าเราอยากมีพลัง ไม่เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะทุกคนคะ ไม่เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ขนาดคนอื่นเขาเปรียบเทียบกับเรา เรายังไม่ชอบเลย อย่างเช่นพ่อแม่เราบอกว่า โอ้ยลูกไม่ใหญ่สีขางบ้านน่ะ เก่งกว่ามึงอีก มึงเลี้ยงอีหยังคือเลี้ยงปึกแท้ หรือโอ้ยลูกไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ดี เพิ่นคือดีกว่ามึง เพิ่นคือขยันแท้ มึงคือขี้คร้านแท้ เออ ลักษณะนั้นนะทำไมหนูไม่เก่งเหมือนลูกคนข้างบ้าน ทำไมหนูทำไม่ได้เหมือนลูกคนอื่น พ่อแม่เราเขาเปรียบเทียบเราแบบนี้ เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เราเจ็บปวด เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เราเสียใจ แต่จิตใจลึกๆของพ่อแม่ ตั้งใจที่จะให้เราเป็นคนดี ตั้งใจที่จะให้เรานะคะเป็นลูกที่ดี แต่ท่านไม่รู้ ท่านไม่รู้ว่าจะพูดแบบไหน ท่านก็เคยได้รับคำพูดแบบนี้ มาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ท่านก็ไม่ผิด เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเราเอง ไม่เอาเราไปเปรียบเทียบกับใครใช่ค่ะคุณนงนุช ไม่เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใคร ขนาดคนอื่นเปรียบเทียบเราพ่อแม่เปรียบเทียบเรากับคนอื่น เรายังไม่ชอบเลย แล้วทำไมเราเราต้องเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ให้เราเกิดความทุกข์ ถ้าเรารักตัวเราเองเราจะไม่เปรียบเทียบกับคนอื่นเลย คนอื่นเขาจะเป็นแบบไหนก็เรื่องของเขา เราอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบ สร้างความเจ็บปวดให้กับตัวเรา สร้างความไม่มั่นใจให้กับตัวเรา สร้างความท้อแท้ สร้างความสิ้นหวังให้กับตัวเรา มันทำให้เราด้อยค่า มันทำให้เราไม่คู่ควร มันทำให้เรารู้สึกแย่ มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองนี้ด้อย มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเรานี่แย่กว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครเด็ดขาดนะคะ คนแต่ละคนไม่เหมือนกัน ตัวเราเองก็มีหนึ่งเดียวในโลกนี้ ตัวคนอื่นก็มีหนึ่งเดียวในโลกนี้ อย่าเอาตัวเรา อย่าคิด อย่าหาทำ อย่าทำแบบนี้ ถ้าเรารักตัวเองนะคะ สร้างความสุข สร้างพลังใจให้กับตัวเอง ไม่เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสาม ข้อสามนะคะ ยินดีรับทุกคำชื่นชม ยินดีรับทุกคำชื่นชม โอบรับทุกคำชื่นชมไม่ว่าคนอื่นจะชื่นชมอะไรเรามา ขอบคุณนะคะเราต้องขอบคุณขอบคุณเขานะคะบางคนนะคะบางคนเหมือนกับเป็นโรคจิตกับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เมื่อเจ้าเป็นโรคจิตบางคนเขาชม เขาชมมาอุ้ยวันนี้ทำไมสวยจังอุ้ยบ่แมนดอกสงสัยเสือไหมสงสัยได้ชุดไหมเออก็แบบนั้นคือเราไม่รับเราต้องยินดีรับทุกคำชื่นชมเพื่อมันจะเป็นยาชูกำลังให้กับเราแต่ทำไม พวกเรามันเป็นโรคจิตหรือไงไปรับแต่คำที่เขาคอมเมนต์แย่ๆคอมเมนต์ด่าเราคอมเมนต์ว่าเราไม่ดีคอมเมนต์แย่ๆเราไปรับคำคอมเมนต์นั้นมาใส่ใจนะคะมาใส่ใจตลอดชีวิตไปรับมาทำไมมันไม่ดีกับตัวเราเลยเรายังไปรับรับเอามาใส่ใจมาทำให้ตัวเองหมดพลังรับมาทำไมเออแต่คำคนเขาชมอ่ะรับเลยรีบรับรีบขอบคุณ รีบขอบคุณเขาขอบคุณนะจริงแล้วก็มาบอกตัวเองไม่ได้ไปบอกต่อหน้าเขานะพอมีคนชมเราพอเขาไปแล้วเราก็เห็นไหมยาย่าแม่งมึงโคตรเจ๋งเลยมึงเก่งอ่ะมึงสุดยอดมึงสวยจริงๆมึงดีมากมึงสุดยอดบอกกับตัวเองแบบนี้เชื่อไหมว่าถ้าเราพูดแบบนี้กับตัวเราทุกวันเวลาที่คนชื่นชมยินดีกับเราเราดีใจเราขอบคุณเขาและเรามาตอกย้ำกับตัวเราเองเอามาตอกย้ำกับตัวเราเองเห็นไหมมึงเก่งเห็นไหมคนเขาชมเห็นไหมมึงสุดยอดมากอุ้ยดีใจกับตัวเองนะอุ้ยดีใจมากๆเลยพูดแบบนี้ทุกวันเวลาที่คนชมเราเชื่อไหมเราเก็บเอาคำชมอ่ะใส่ไว้ในกระเป๋าเราเป็นเป็นเหมือนกับถุงทองนะเป็นยาชูกำลังนะเวลาที่มีคนพี่ยาย่าจะมีหินขอบคุณ นะมีหินขอบคุณนะคะเดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึง มีหินขอบคุณเวลาที่คนชม เวลาที่มีคนชมพี่ยาย่านะพี่ยาย่าจะกำหิน หินก้อนนี้อยู่กับพี่ยาย่ามาหลายปีนะหินก้อนนี้นะพี่ยาย่าจะกำหินนี้ไว้แล้วก็เห็นไหมเขาขอบคุณขอบคุณเขาเห็นไหมสุดยอดมากยาย่าสุดยอดมากหินตัวนี้จะกำไว้แล้วก็เวลามีคนชมหรือมีสิ่งดีๆนะคะพี่ยาย่าขอบคุณพี่ยาย่าจะกำหินเวลาที่พี่ยาย่าเห็นหินพี่ยาย่าจะรู้สึกมีความสุขมีมีพลังขึ้นมาทันทีนั่นเป็นการสร้างพลังนะก็คือเราขอบคุณทุกคำชมเขาชมอะไรเรามาเราขอบคุณเอามาใส่ใจเอามาตอกย้ำบอกตัวเองว่าสุดยอดมากแกทำได้เห็นไหมเธอทำได้เธอมันยอดเยี่ยมคนเขาชมเห็นไหมนะเราเก่งจริงๆเชื่อไหมคะว่าถ้าเรานะคะรับคำชมทุกคำชมมาใส่ใจเราใช่ค่ะยินดีรับคำทุกคำชื่นชมโอบโอบกอดทุกคำชื่นชมนะคะมาใส่ใจเรานะคะและเราจะไม่รู้ตัวเลยว่าเราจะรู้สึกหัวใจฟูเราจะรู้สึกว่าคุณค่าของเรามันเพิ่มขึ้น เราจะรู้สึกว่าเรามีคุณค่าเพิ่มขึ้นคุณค่าของเรามันเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะพี่น้องเพราะเราอ่ะพูดเรายินดีกับตัวเองนะคะเราตอกย้ำที่คนอื่นเขามาชมเราเราไม่ปัด คำชมออกไปนะคะต่อไปถ้าใครที่มาชมเราเราเคยบอกว่าอุ้ยไม่จริงไม่ใช่อ่ะไม่ไม่จริงไม่เป็นจริงบ่แมนดอก เลิกพูดต่อไปถ้ามีคนชมเราขอบคุณมากค่ะขอบคุณใช่ค่ะขอบคุณเออเราต้องตอกย้ำว่ามันจริงมันจะสร้างขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ให้กับเราโดยเราไม่รู้ตัวเชื่อไหมเราอะตอกตอกย้ำคำขอบคุณคำชื่นชมคนอื่นมามากๆมากๆเราจะรู้สึกว่าหัวใจเราฟูขึ้นเราจะรู้สึกว่าเรามีพลังเราจะรู้สึกว่าเรามีคุณค่าขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวมันมันจะสร้างแบบนั้นขึ้นมาจิตใต้สำนึกของเราจะรับรู้ พอจิตใต้สำนึกของเรารับรู้ว่าเฮ้ยเรามีคุณค่านะคะเขาก็จะหาสิ่งดีๆส่งสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆเหตุการณ์ดีๆมาทอฝันในสิ่งที่เราปรารถนาเราปรารถนาความสำเร็จอะไรเขาจะทอฝันนะคะและจะนำทางเราเหมือนกับเป็นจิตนำทางเราไปสู่เป้าหมายปลายทางที่เราตั้งใจไว้นะคะเหมือนกับเรานะคะมีเข็มทิศนำทางเพราะเราสร้างขุมพลังให้กับตัวเองเข็มทิศนั้นมันก็จะเริ่มนะคะเริ่มมีแสงสว่างขึ้นแล้วก็นำทางเราไปจิตใต้สำนึกก็จะตามไปและก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาคนนั้นก็จะเข้ามาช่วยเหลือคนนี้ก็จะมาบอกว่าสิ่งนี้ดีนะทำอันนี้สิทำอันนั้นสิจนไปถึงฝันค่ะทุกคนค่ะจนเป้าหมายของเราเป็นจริงและเราจะรู้สึกว่าเป้าหมายที่เราไปถึงเราไปถึงโดยไม่รู้ตัวนะคะเราจะรู้สึกว่าเราไปถึงเฮ้ยมันไปถึงแล้วเหรอนะคะเพราะว่าในระหว่างที่เราไปนะคะในที่ว่าในระหว่างที่เราเดินทางไปเราจะรู้สึกมีความสุขขึ้นเพราะเราสร้างขุมพลังให้กับตัวเราโดยไม่รู้ตัวแต่ถ้าเรานะเอาตัวเรา ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเราไม่รับคำชมเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะถ้าสมมุติว่ามันมีไอ้เจ้าไอ้ตัวเล็กๆเสียงเล็กๆขึ้นมาในหัวว่าเฮ้ยมึงไม่เก่งเหมือนเขาหรอกมึงไปทำแบบเขาไม่ได้หรอก ให้เราตบมันไว้ให้เราบอกเลย ขอโทษนะขอโทษนะขอโทษนะแล้วก็ขอบคุณไม่เป็นไรฉันรู้ตัวว่าฉันทำสำเร็จฉันรู้ตัวว่าฉันทำแบบเขาได้ฉันรู้ตัวว่าฉันเก่งฉันทำได้ขอบคุณนะที่ดีกับฉันขอบคุณนะที่ตั้งใจที่จะให้ฉันเก่งขอบคุณนะฉันรู้ตัวว่าฉันเก่งเธอเงียบไปเลยนะคะเราบอกจิตใต้สำนึกแบบนี้บอกเขาแบบนี้และเรารับทุกคำชื่นชมและเราต้องชื่นชมคนอื่นด้วยนะคะเราต้องฝึกชื่นชมคนอื่นให้เป็นฝึกเฉลิมฉลองยินดีกับตัวเราด้วยรับทุกคำชื่นชมไม่ว่าใครจะชื่นชมอะไรเรานะนิดนิดหน่อยหน่อยเล็กๆน้อยๆเรากำมันขึ้นมาขอบคุณนะฉันบอกแล้วว่าฉันเป็นแบบนั้นแน่นอนฉันเป็นจริงเหมือนที่เขาพูดพูดแบบนี้เพื่อสร้างพลังให้กับตัวเราและมันจะเป็นจริงพลังของเราจะเพิ่มขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยพลังมาจากไหนพลังเรามาจากไหน สวัสดีค่ะคุณกิตยาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะเราชมกับตัวเองนะคะ เราชื่นชมตัวเองนะคะป้าจิตใช่ค่ะป้าจิตขอบคุณมากค่ะนะคะชื่นชมตัวเองแล้วเราต้องชื่นชมกับคนอื่นด้วยนะคะสวัสดีค่ะป้าจิตอุ้ยจำได้แล้วนะคะเราต้องชื่นชมนะคะยินดีกับคำชมทุกคำอ่ะไม่ว่าใครจะชื่นชมเราแบบไหนเราต้อง เก็บความชื่นชมนะคะมาตอกย้ำกับตัวเราเองว่าเฮ้ยสุดยอดมากว่ะเห็นไหมคนอื่นเขายังชมเราเลยเราแม่งสุดยอดจริงๆนะคะถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆพลังของเรามันขึ้นมาสวัสดีค่ะคุณลินสวยสวัสดีค่ะพลังของเรามันจะกลับมาโดยไม่รู้ตัวไม่ว่าเราจะเคยจิตตกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะพลังของเรามันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นจิตใต้สำนึกของเราอ่ะเจ้าตัวเล็กๆอ่ะนะคะตอนที่เศร้าหงอยเหงาอยู่เขาก็เริ่มที่จะลุกขึ้นลุกขึ้นเขาเริ่มที่จะวิ่งเล่นวิ่งเล่นเหมือนกับวิ่งเล่นในในดอกนะโดยโดยดงดอกไม้อย่างเงี้ยนะคะวิ่งเล่นนะเขาลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเขาลุกขึ้นมาเฮ้ย เขาลุกขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยพี่คนนี้ให้ไปถึงฝันให้ได้เห็นไหมคะจิตใต้สำนึกของเราเราเริ่มปลุกเขาขึ้นมาจากการที่เราห่อเหี่ยวหมดพลังสิ้นหวังหัวใจเจ็บปวดเมื่อเราทำตามสามวิธีเนี้ยนะคะสามวิธีนี้ที่พี่ยาย่าทำและพี่ยาย่าสร้างให้กับตัวเองด้วยนะคะแล้วก็บอกคนอื่นด้วยใช่ค่ะมันมันสุดยอดมากนะคะมันสุดยอดมากขอบขอบคุณค่ะป้าจิตขอบคุณค่ะที่แชร์นะคะขอให้บุญนี้ส่งไปถึงป้าจิตนะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จค่ะนะคะเพราะถ้าเราเอาไปทำนะคะถ้าใครที่กำลัง หมดพลังนะคะการที่เราหมดพลังจิตใจห่อเหี่ยวถ้าเราปล่อยไว้นานเข้านานเข้ามันจะกลายเป็นนะคะมันจะกลายเป็นนะคะโรคซึมเศร้าค่ะพี่น้องเพราะอย่างนั้นเราอย่าทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้าหรือเราอย่าทำให้จิตของเราตกเราอย่าทำให้จิตใต้สำนึกของเราเขาร้องไห้เราต้องลุกขึ้นมาสร้างพลังให้กับตัวเราเองมั่นใจในตัวเองทุกสิ่งที่เราทำมันดีเสมอนะคะและเราก็ไม่เอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเพราะทุกคนมีคุณค่าในตัวทุกคนนะคะคุณนุชก็มีคุณค่าในตัวเองนะคะบอลรัตก็มีคุณค่าในตัวเองป้าจิตก็มีคุณค่าในตัวเองนะคะพี่ยาย่าก็มีคุณค่าในตัวเองทุกคนมีคุณค่าในตัวเองทุกคนเป็นยูนิคนะคะโลกนี้สร้างมาแต่ละคนไม่เหมือนกันเรามีคุณค่าเพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับเขาแล้วทำให้เราจิตตกทำให้เราหมดพลังทำให้เราไม่มีความสุขเลิกเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ว่าเขาจะดีแบบไหนมันก็เป็นเรื่องของเขานะคะไม่ใช่เรื่องของเราแต่เมื่อไหร่ที่เราเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับเขามันจะกลายเป็นปัญหาของเราและเป็นเรื่องของเราทันทีจิตใจของเราจะตกลงเราจะไม่มีพลังเราจะไม่อยากทำอะไรเพราะเรานะคะพอเปรียบเทียบมากๆมันก็จะเกิดโรคอิจฉาขึ้นมาเพราะฉะนั้นตัดปัญหาไม่เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเราอยู่ในโลกของเราเราทำดีที่สุดแล้วบอกจิตใต้สำนึกของเราเราเก่งมากเราทำดีที่สุดแล้วเราเป็นตัวของเราเองเราคือหนึ่งเดียวในโลกนี้เราคือ God Power ในตัวเองปลูกตัวเองขึ้นมาแบบนี้นะคะข้อสามตอกย้ำคำชื่นชมทุกคำชื่นชมและรับทุกคำชื่นชมยินดียินดีโอบกอดทุกคำชื่นชมที่ชมเราเพื่อให้เขานะคะสร้างคุณค่าให้กับเราเพื่อให้ตัวเรารู้สึกมีคุณค่าเพื่อให้ตัวเรารู้สึกมีพลังนะคะทำแบบนี้ทุกวันและเรานะคะจะมีพลังกลับคืนมาไม่ว่าคุณจะจิตตกขนาดไหนพลังของคุณจะขึ้นมาถ้าคุณสร้างมันทุกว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 ันตอกย้ำทุกวันทุกวันทุกวันคุณก็จะมีพลังนะคะพลังของคุณมันจะเหมือนกับพายุขนาดใหญ่ เมื่อคุณสร้างพลังของคุณขึ้นมาพลังของคุณจะเหมือนพายุขนาดใหญ่เห็นไหมคะที่เขาพัดเอาทุกสิ่งทุกอย่างนะขึ้นไปเบื้องบนได้คุณก็เหมือนกันเมื่อคุณสร้างพลังของคุณให้ยิ่งใหญ่ขึ้นให้มีพลังขึ้นจิตของคุณก็จะนำตัวคุณนำคลื่นของคุณคลื่นที่คุณได้สะสมเหมือนกับพายุนะคะหมุนขึ้นไปสู่จักรวาล บนท้องฟ้านะคะหมุนขึ้นไปแบบนั้นเป็นพายุนะคะสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าอะไรมันจะได้ดั่งใจนึกมันจะมาไวอย่างที่คิดนะคะมันจะมาไวมากมันจะได้มากกว่าที่คุณคิดมากกว่าที่คุณขอคุณลองทำดูนะคะตอกย้ำสิ่งดีๆมากๆนะคะสิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องไปรู้สึกกับมันนะคะสิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องไปรู้สึกกับมันเรารู้สึกตอกย้ำแต่ด้านดีเท่านั้นด้านดีเท่านั้นด้านดี only ด้านดีอย่างเดียวแม้พี่น้องเอาด้านดีอย่างเดียวด้านบ่ดีเฉยเมยด้านบ่ดี ignore ด้านบ่ดีบ่สนใจมันปล่อยมันไปนะคะขอบคุณค่ะคุณนิ้วก้อยค่ะขอบคุณค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณนะคะและเราก็จะมีพลังขึ้นมาลองเอาไปทำดูค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ยาย่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้จ้าไปแล้วพี่น้องแมวไปแล้วค่ะบายขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองขอให้ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยทุกคนค่ะ